สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ก็ตอนเช้าๆนะคะ ก็มาดูน้องแมวกันนะคะ นอนลงลูกนอนลงนอนลง นอนลงลูก นี่ค่ะ ดื้อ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  โอ้ยจะกระโดดทำไมล่ะลูกหืเสือทองกระโดดทำไมล่ะลูก น้องแมวสวยๆนะคะ มาฝากกับทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนเช้าๆนะคะ นอนลงนอนลงนอนลง โอ้ย ดื้อสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย จะทำอะไรลูกจะทำอะไร หันหน้ามาหาแม่สิ โอ้ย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 จับจับจับคนก่อนจับคนก่อนจับคนก่อน จับคนก่อนทำไมดื้อจังเลย อันนี้ใครเอ่ยฮะ ใครเอ่ยหมีมาหาแม่สิ อะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึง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 ไหนดูสิดูสิไหนชูพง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 ชงชูพงชูชูชูพงชูพง อะดึงดึงดึงแต่ดึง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 แต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะหยอกแม่หยอกแม่อะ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  เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง อะหยอกแม่เลยหยอกแม่เลย ดึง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  เสือทองคนเก่ง ไหนอันนี้ใคร ใครเนี่ยใครใคร ใครครับ ใครเอ่ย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 อืม มาเล่นตรงนี้ลูกมาเล่นตรงนี้ จ๊ะเอ๋ นอนลงนอนลง นี่โอ้ยโอ้ใครเนี่ยสวยจังเลยเบิ้งพี่น้อง โอ้ย อันนี้เจ้ากวางทองค่ะพี่น้อง กวางทองลูกแม่ กวางทองครับผม ไปไหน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  ไปไหนไปไหน นอนลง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 คนเก่งอยู่กับแม่ก่อน ดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึง มาดูมาดูมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาอะไรให้เล่นเดี๋ยวแม่เอาอะไรให้เล่นนี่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 อันนี้เนี่ยนี่นี่นี่ ไม่ยอมค่ะพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ใครเนี่ยหืม ใครเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย ใครที่ร้องดีๆเนี่ยใครที่ร้องเนี่ยฮะ อ่ะเงี้ยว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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง ถึง นอนลงนอนลงนอนลงลูกแม่จ้ะ เฮ้ยสวยจังเลย ตาสวยค่ะพี่น้องตาสวย อันนี้คือเจ้าเสือทองค่ะ เสือทองลูกแม่โอ้โหดูตาดูตา ตาสวยจังเลย นอนลงลูกนอนลงเดี๋ยวแม่เอานี่ให้เล่นอ่ะอ่ะ นี่อ่ะ นี่อ่ะ จับ เห็นหรือเปล่าของเล่นอ่ะเออนั่นแหละเล่นอันนี้นะลูกอ่ะ เอาเล่นอันนี้เล่นอันนี้อันนี้นี่นี่เอาเล่นเลย เล่นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่หรอกเสือทอง แต่ตัวดื้อสุดๆคือเจ้าหมีทองค่ะ ไม่เอาอะไรเลย วิ่งอย่างเดียว ตึงตึงตึงไหนดูน่ารักนี่ดูน่ารักโอ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์ไผ่ลูกแม่ ลูกแม่ลูกแม่ สวยสวยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุลากันค่ะ ตอนเช้าเสียงแหบอีกแล้วพี่น้อง สอนนักเรียนไม่ได้ใช้ไมค์ ตัวบันต้องไปหาซื้อไมค์ค่ะยังไม่ได้ซื้อไมค์เลยค่ะ ทีนี้เสียงก็เลยหมด สอนเด็กนักเรียนก็เสียงหมดแล้วค่ะ เพิ่งถึงวันพฤหัสเองยังไม่ถึงวันศุกร์เลยเสียงไปแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุลากันค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นที่เหตุงานอาชีพใดถือถ้าเป็นอาชีพสุจริตก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทั่วอาชีพแล้วค่ะเด้อ คมพันเคารพนับถือทุกท่านเลยค่ะ ก็ช่องคมพันก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็ในเรื่องของ อ่าวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอเพียงพอมีพออยู่พอกินค่ะ อันนี้ทองดำมาแล้วค่ะทองดำนั่งนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงทองดำลูกแม่นั่งลงลูกนั่งลง นี่ค่ะทองดำทองดำก็น่ารักนี่ค่ะ ทองดำมาหาแม่เองเหรอลูก เป็นไรลูกเป็นไร หืม ใครเป็นอะไรอีก โอ้ยน่ารักจังเลย ใครร้องอะไรอยู่แถวนั้นน่ะ หืม เดี๋ยวแม่ดูสิเป็นไร จะออกข้างนอกเหรอออกไม่ได้หรอกลูก ลูก ลูกชายแม่ออกไม่ได้หรอกข้างนอกอ่ะเดี๋ยวจะมีสุนัขมา สุนัขจะมากัดนี่ ออกไม่ได้เลยลูก แม่ไม่ให้ออกหรอกลูก เนี่ย สุนัขมันสุนัขรออยู่ข้างนอกนะพี่สุนัขน่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยมารออยู่หน้าประตูอยากออก อยากออกไปวิ่ง เดี๋ยวคุณแม่ไปตัดหญ้ามาให้นะลูกนะ อือหือ พร้อมใจกันเลยค่ะพี่น้องนะ เอาคนนี้ลงมาหาเพื่อนด้วยมา ตับ ตับนี่นอนลง นี่ค่ะ หมดทุกคนเลยทีนี้เอาเอามาหมดทุกตัวเลยค่ะ นี่ค่ะมารวมกันอยู่หน้าประตู รอให้คุณพ่อเปิดประตูให้หรือเปล่า คุณพ่อไม่ได้อยู่ข้างนอก รอนั่งหน้าสลอนเลยนอนลงลูกนอนลงนอนลงนอนลง คุณพ่ออยู่ในครัวครับ สวยงามมากเลยค่ะนอนลงลูกนอนลงนอนลงนอนลงก่อนนอนลงก่อน นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอานอนลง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  อะดึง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 อะดึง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  โอ้ยน่ารัก น่ารักน่ารัก ไปไหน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  ตึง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 ไปแล้วค่ะไปแล้ว อันนี้ก็ทองกวาว ทองสีพัน นั่นเห็นไหมเห็นสุนัขเขากัดไหมนั่นน่ะกัดกันนั่นน่ะ ออกไปไม่ได้หรอกลูกข้างนอกอะน่ากลัวมาก ออกไม่ได้ครับ อ้าว ใครเนี่ยหืม ใครเนี่ย หันหน้ามาหันหน้ามาเสือมาหาแม่มา นอนลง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  เสือทองครับนี่ค่ะ โอ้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  สวยงามเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะสวยงามเลยค่ะ โอเคค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้ากับน้องแมวสวยๆนะคะ พบกันคลิปหน้ากับน้องแมวสวยๆนะคะ ไหนลูกไหนไหนดูสิไหนสิไหนดูหน้าสิลูกแม่ดูหน้าก่อนแม่ดูหน้าก่อนแม่ดูหน้าก่อน นี่ค่ะตัวนี้สวย พบกันคลิปหน้านะลูก ไม่ยอม นี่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  มัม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 ไอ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 อืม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  โอ้ยใครเนี่ยตัวอวบเนี่ยใครเนี่ยตัวอวบเนี่ย จะกวางท้องค่ะพี่น้อง ใครเนี่ยตัวอวบเนี่ยฮะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะอุ๊ย